ไป
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน
เรียนพี่คิวเนี่ย
คุณนายเหรอ
โอ้ เรื่องมาอยู่นี่นี่
นี่เหรอ พ่อใหญ่กอง สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เขาก็จับดอกนี่กองเคยว่าทั่วไหล500มันบอก
เออเจ้ารวยอยู่ดอก
นี่ก่อนนะไปแล้วนี่
อะไรครับ
อุ้ย EP นี้นางบีกับไอ้สติ๊กเหรอ
แต่โปสเตอร์เขาไม่มีแต่โปสเตอร์อีกสองนี่
เออเขาคือ
โอ้ยเขาไหลสดกัน
เอาลูกนี่น่าแตกแล้วเนาะ
เออเนาะ
น้ายังปล่อยคนดีติ งานเมื่อคืนไม่ได้ไปใช่ครับ นี่แม่บิกกี้ก็มาแล้วนะคะ หนูไม่ว่างโอนอ่ะพี่แก๊ป สู้ๆเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะป้าทูยังไม่มาค่ะ โอ้ยสวัสดีแม่โป๊ตค่ะขอบคุณดาวจากแม่โป๊ตด้วยอันนี้ผู้กำกับของเรานะคะใน EP นี้และทุกๆ EP กินข้าวยังลูกยังเลยค่ะแม่สู้ๆนะคะกินข้าวยังไม่กินข้าวนะคะทุกคนสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยเอาคือว่าน้องสแตมลดหุ่นด่วนลูกว่าฉันลดอยู่นะคะใจเย็นเด้อลดกำลังลดอยู่
วันพรุ่งนี้
กำลัง มาแล้วคอนเสิร์ตสวัสดีอุ้ยขอบคุณดาว10 ดวงค่ะ น้องสแตมน่ารักลองเพลงหนะครับเพลงอย่างค่ะน้องสแตมน่าทุกคนค่ะยังไม่ซื้อบัตรอย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อคืนไม่ได้ไปงานสักแก้วใช่ครับ ขอบคุณดาว10 ดวงจากแม่เอี่ยวด้วยนะคะเต็มๆอยู่ไหนก็ลูกอยู่ที่โรงละครค่ะนี่กับเวฟกับไอกองเด้อ คุณชินจังก็มาแล้วพี่ดองนี
เสื้อ่ยังขึ้นมาเหลี่ย
อุ้ยทำไมหล่อจัง
เสื้อยังขึ้นเหลี่ย
ทำไมหน้าเปิ่นเวินจังอ่ะวันนี้ น่าจะคือเปิ่นเวินดีแถวนี้
สวัสดีครับพี่เจนขอบคุณนะครับ เรามันบ่เป็นคน
<laughs> แล้วพี่เจนก็คืองงไหม
ขอบคุณสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FGVP นะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณดาว50 ดวงด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลย ครูชินจังมาแล้วค่ะเมื่อกี้หนูเอาให้ดูไปแล้วสู้ๆค่ะคนสวยขอบคุณค่ะสวยขอบคุณค่ะสวยค่ะขอบคุณ ไม่แกเดินไปไหนไม่รู้ พี่เจนกินข้าวยัง เอาเสียงจะก็เป็นแปลกๆเสียงมันมือ อุ้ยกินข้าวไป
ยังเลยครับอย่างนี้มากินของฟรีโดยเฉพาะเลย
เลย ตั้งใจดิ ตั้งใจมากินของฟรีเลย บ้าวสวนยังบ้านไหนมาค่ะ แอมสวยน่ารักขอบคุณค่ะสวยมากขอบคุณค่ะ แอมน้องน่ารักขอบคุณซื้อแล้วใครยังไม่ซื้ออย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะคะทุกคนพี่น้องเอ้ย สวยขอบคุณค่ะขอบคุณอุ้ยขอบคุณดาว10ดวงจากพี่เอิงด้วยนะคะสวัสดี300คน ให้กำลังใจเสมอนะลูกขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เออแม่นี่หลี ขอให้คิดถึง
เจ้าคือตัวเมีย
มาแล้วคิดถึงจุงเบอร์คิดถึงเหมือนกันครับ สวัสดีน้อง FC มาเลเซียอู้สวัสดีค่ะ ซื้อตั๋วแล้วเลยชอบลูก สั่งแล้วลูก ทำไม มิวข่าวเตี๋ย ชอบลูกร้องเพลงคู่กับน้องก้องใช่ไหมคะสู้ๆเต็มที่แม่แม่เราเชียร์ขอบคุณค่ะเราในกลุ่มแล้ว สวัสดีตานะคุณพี่เจนเพื่อนทายรูปอยู่ค่ะ
โอ้ยพี่ผักคนถือไง
รักเต็มนะอะไร คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
โอ้ย
สวยเรายังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน
เขา
คุณพี่เจไง
สอบ
อ๋อเราเอาอุปกรณ์โยงยามาด้วยไงเราเป็นเด็กติดยาช่วงนี้
เคยกระพกสอบมากคือกันเอื่อย มันบ่พ่ออีหลีได้ใส่กระเป๋าหน่อยๆสำหรับแบบผู้หญิงแหม น้ำตาลน้องน้ำตาลเห็นอันถ่ายรูปลงกูมังหันว่าหอแล้วค่ะนี่น่ารัก อีแม่รอในกลุ่มแล้วซื้อแล้วค่ะเลยใครยังไม่ซื้อบัตรอย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะคะ
นี่จะซื้ออย่าง จะซื้ออย่าง
ลีเฟย
ลีเฟย
มีเฟย วันที่22มีคอนเสิร์ตโตเกียวเสียตัว พี่เจวันที่
คุยกับเมียมึงบักกล้อง
เนี่ย เอากัน
เมียผมมีสี่คนมาได้เลย
กันน้าพญาแหม่
ว่า
แต่ร้องเพลงนี้เลยจริงไหม น่าจะเสียบัตรนะคะลูกสาวคนเก่งมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ฟอง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยเรายังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน บ่ผ่านเจ้าเลยอ่านแต่เจ้าบ่ต่อตั้งแต่อยู่เป็นส่วนนานาอายุนะมีเวลาให้ลูกเก่งมาก ว้ายมาแล้ว
เนี่ยมึงท่าอย่างไร
จัก
ฮะ
บอลหลุดใส่มาก่อน
หน้าก็ไม่ได้นั่นสิเนาะ
คอนซีเลอร์ โอ้จ้าติ
กูบอกให้เดี๋ยวมันเหลวทุกคนจะมานะ
แต่ฉันไม่เห็นอยู่นี่ไง
อันนี้เราไปเหมือนกันใช่ไหมลูก
โอ้ยมันบอกว่ามันศิลปินอยู่
บนเวที กินได้
ศิลปินโตเกียวเนี่ยมีแต่กูถือสอบมาเนาะ
ไม่ได้หูหกสอง
นี่ก็มีสอบมา
เราในกลุ่มแล้วสวยมากขอบคุณค่ะอยากเห็นบนเวทีแล้วใช่ไหมรอเจอเลยนะคะ เด็กๆนะคะใช่ สวัสดีค่ะอ๋อ22สวนกุหลาบจ้าน่ารักขอบคุณขอนแก่นฝนไม่ตกค่ะ แต่ครึมครึมแต่ครึมครึมเมื่อนี้นะสองเที่ยง จากใส่มาก่อนซื่อๆไม่ได้นัดไม่ได้นัดแต่ว่าใส่มาก่อนซื่อ
เขาไม่ได้นัดไม่ใช่หรอ
มาขอ22จะไปดูเจอกันนะคะ24มาพัทยาใช่24ไปพัทยาเจอกันนะคะ ชอบลูกเพลงนี้น่ารักมากพัฒนาการเต้นเยอะๆนะลูกดีขึ้นมากแล้วขอบคุณค่ะอยากให้ร้องเพลงขึ้น เวฟพี่สุบอกว่าเวฟหล่อมาก
เขาบอก จริง
พี่สุบอกว่าเวฟหล่อมาก เจอลงแล้วไปกินดึกๆสุดต่อไปค่ะส่งเพลงนี้ได้เลยค่ะ แม่กำลังเหงาได้ดูไลฟ์หนู
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ยังตามหรือว่าแม่พ่อแม่ยังตาม
มีใครอยู่ออฟฟิศมีใครอยู่ออฟฟิศบอสันกับฝาเขามา พี่น้ำอูนออกมาหรือยัง
ออกมาแล้วมีขอนแล้ว
จบ
แรงมากคุณนา
แรงจัง พี่ป๊อกไง ให้พี่ป๊อกไปเอาให้ แกน่าจะมาอยู่หรือเปล่า วันไหนหนูทัวร์คอนเสิร์ตจังเลยศิลปินคนหนึ่ง วันที่21ค่ะ21ถึง25หรือเปล่า21ถึง24มาคุณเทพจะไปดูตลอดขอบคุณค่ะ แม่กำลังเหงาเลยหนูสวยขอบคุณค่ะเราในกลุ่มแล้วซื้อตั้งแต่กลุ่มปิดแรก3 มีนา67จนถึงกลุ่มปิดนี้เฮ้ยขอบคุณค่ะ3 มีนาก็ตั้งแต่วันที่หนูมาออดิชั่นนะสิ สวัสดีค่ะ ยังไม่กินข้าวเลยค่ะ เราในกลุ่มแล้วซื้อบัตรแล้วเพื่อเต็มขอบคุณค่ะ พี่เบล สวัสดีแม่แม่ทุกๆคนด้วยนะคะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อสำหรับกลุ่มปิด EP 41 นะคะ เอาคือบอกไม่ไผ่ใส่เสื้อโตเกียวมากพี่จิ๊คือไม่ตาเห่า ทำไมไม่มีใครใส่อ๋อเขาถือมา เขามีลูกเล่นนี่ พี่น้องมาแล้วมาแล้วผู้ใดถามหาเล่า
ฮัลโหล
มาแล้วว่าจะชวนมาอยู่นะตอนเมื่อเช้าแต่ว่าหนูออกมาแต่เช้ามากหนูคิดว่าพี่อุ่นยังไม่ตื่นแน่นอน
พี่ตื่นตอน
หนู อ๋อ7
โมงกว่า
อ๋อโอเค7 โมงน่าจะตื่นแล้วหนูไม่รู้ไงหนูนึกว่าเหนื่อยจากกลับมางานหนูก็เลยไม่กล้าปลุก
เหนื่อยเยอะเจ็ดตื่นมา7 โมงแล้วก็นอนต่ออาบน้ำ10 โมงกว่า
นั่นแหละหนูออกมาวัง10 โมงนี่ คุณ เอามาแล้วสวัสดีค่ะ ชอบฟังเพลงร้องเพลงเพอขอบคุณค่ะใช่แม่แม่อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ รักเหมือนกันนะคะ แต้มน่ารักมากขอบคุณค่ะ ชื่นชอบตัวเองโตเกียวทุกคนตัวจริงนะแจมสวยน่ารักขอบคุณค่ะวันนั้น วันที่21 22 23 24 25นะคะ น้องลีโอชาลีโอก็มาแล้วนี่ วันนี้ทำไมสวย จริงไหมคะปกติเลย ครับ
กินน้ำมัน
ให้เราในกลุ่มแล้ว
เธอข้างหลังเหรอ
เอาน้ำตามาจากไหน
นี่แม่ผู้ support แม่น้ำตา
มาจากกาแฟ
เราส่วนมาแล้วใช่ กินเลยลีโอก็กินแล้ว มันคืออะไร ขนมจีนเหรอ กินเลยมันกินได้ กินเลยแต่ยังไม่มีใครกินนะน้ำตาลกินได้ยังไม่มีใครกินหรอกแต่กินเลย เมาเลนกินเลย ตอนในกลุ่มแล้วบาสวดมาแล้วแม่สวัสดีค่ะเพิ่งกลับ จากสระบุรีติ
โอ้ย อย่าบูบี้ อยู่บัลลังก์
ชิงนางพญา รักษาแดมแล้วเหมือนกันนะคะบาหนุ่มสวยมากแล้วเพิ่นหิวข่าวไม่ได้คนมากหิวข่าว กำลังทยอยมากันครบแล้วนะคะรักแต้มแต้มน่ารักขอบคุณค่ะชอบเลยอยู่โตเกียว กล้องแววเสื้อยังเดี๋ยวโดนปรับ น้องแต่ไปใส่มาก็บอกคอยเห็นสลับกันไปงานนะคะพี่น้อง ผักละสวัสดีค่ะ อุ้ย400 คนสวัสดีค่ะ รอในกลุ่มแล้วเจ้าคนงาม100เกินดา วันที่22กรุงเทพ มีหนู มีน้องซีแกรมมีน้องลีโอมีครูชินจังแล้วก็มีพี่แน็กนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่น้องยุริกับมาแล้วพี่น้องครับลูก
ไม่เคยทำเล็บมาไหนตรงเล็บขนาดนี้อันนี้เล็บ
สวยมากทำอยู่ไหนอ่ะ ป้าสวยมากมันเหมือนในรูปมาก มันเหมือนกับแล้วความยาวแล้วทรงก็เหมือนด้วยนะไม่ใช่เหมือนแต่สี เอาเห็ดตรงเล็บกับทำไมวะ บอเห็ดตรงเล็บกับเมียน กินเลย โอ้พี่น้องเพื่อนบอกกล้ากินเพราะว่าบอท่านในมีไผเปิดถ้วยแรกสินี่ เป็นกำลังใจครับเพื่อน นั่นไงพี่อูนไงพี่อูนเขาก็หิวข้าว น้องยูริมาแล้วค่ะพี่อูนครูจูนี่น่าจะไม่ได้มาใช่ไหมวันนี้
ครูจูนี่มาครับ
ตอนเย็นเหรอ
มาตอนเย็น
อ๋อครูจูนี่มาตอนเย็นนะคะสวัสดีค่ะเราในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะคะ น่ารักน้องเพียงพอกับพอผมมาสวยจัง คิดถึงลูกสาวอุ้ยคิดถึงแม่ว่าเราเหมือนกันนะคะแม่ เป็นนางเอกใช่ EP นี้เป็นนางเอกหรือเปล่าไม่รู้ต้องเข้าไปดูนะคะต้องเข้าไปดูในกลุ่มเด้อ ชอบดูเวลาน้องแตมไลฟ์ได้ฟังเพลงด้วย น้องแกมน่าจะกำลังมาค่ะสายแตมน่ารักของค่ะสวัสดี บังเอิญโสด กำลังใจทุกคนนะลูกขอบคุณค่ะบอลนะลูกเที่ยงค่ะสวัสดีลูกสาวคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีแตมแตมคนสวยสวัสดีนะคะ อะไรเดินมาดูเฉยๆ อุ้ยมันน่ากินเนาะ
ก็นั่นแหละ
แต่ว่าสั่งข้าวแล้ว พี่เจนมันน่ากินมาก
กินลูกชิ้นก็ได้ กินลูกชิ้นดีกว่า
พี่เหลียวสวัสดีค่ะ ลี่โออิมกรเขามาบัดนี้ ลี่ออกไปเอาข้าวมาถึงแล้ว เอานึกว่าแกมไปไหนรอดูนะจ๊ะ รอดูเอาผู้ใดมาส่ง ใครมาส่งพูดมา
พี่เป็นมาส่ง
ตัว
แล้วหาของจอดรถอยู่ด้วยกันไหนยังมา
เอา หนูลงไปเอาข้าวก่อนค่ะทุกคน เท่าไหร่คะ
131 บาทครับ
มันคือน้ำอ้อ131ใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ไม่ต้องทอนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำปั่นให้น้องลีโอน้องบอกว่า อยากกินน้ำแตงโมก็เลยสั่งไว้ให้เพราะว่า น้องตามมาสันเดย์มือเสาร์ก็เลยสั่งเขาสั่งน้ำไปทานน้อง ฮึบ ฮึบ มาแล้วหนึ่งอย่าง <laughs> ก็เลยอิ่มลูกชิ้นก่อนค่ะไม่ได้กินน้ำสุกี้ สวัสดีเต้นสวัสดีค่ะนึกว่าแกมไปนั่งอีกสวัสดีน้องแซมเอา พี่เจน พี่เจน FC บอกว่าสวัสดีค่ะน้องแซม
เหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะน้องแซม
เขาจะพูดว่าแสกลมหรือเปล่า
เขาก็คือยังเหมือนเห็นไทยลงบางคนก็บ่ได้ใส่
ชอบน้องแตมเวลาหยอกกับน้องแกมน้องลีโอหมูโจก็ไลฟ์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใส่แล้ว
เห็น teaser แล้วน่าสนุกมากเราในกลุ่มต้ายูมาแล้วค่ะสแตม คิดถึงมากรักเหมือนกันครับบอกครูจูนี่ด้วยร้องเพลงพอเดี๋ยวจะเข้าไปนอน <laughs> รอในกลุ่มเลยนะคะยูริมาแล้วใช่ ร้องเพลงพอค่ะถ้าเรียกเต้นเพิ่มจะ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนอยู่นะคะพี่ชอปมาแล้วนะคะแต่ว่าไปไหนไม่รู้ น้องแตมดูแลน้องลีโอดีมากนะคะ หนูเต็มน่ารักขึ้นเยอะ น้องหิวเขาน้องแกมมาแล้วนะคะทุกคน คุณพ่อมาส่ง ลีมากินเร็วๆ ไม่ชมว่าตัวเองสวยจะทำแมวที่ไหน
ยกแค่อะไรล่ะคะ มาหวานกินเลย สวัสดีครับ
กินข้าวกับอะไรหนูสั่งซุกี้มาให้น้องค่ะน้องว่าน้องอยากกินซุกี้ก็เลย สั่งซุกี้มาให้น้อง
ร้องไห้ด้วยไหมเพราะว่าน้องทำเขาอยู่นี่แหละ
เดมน่ารักกันเยอะขอบคุณค่ะ นี่น้องแกมก็มาแล้ว
ก่อนตัวแล้วเด็กมาถึงแล้ว
สรุปเธอลืมเหรอ
เด็ก
ลืมอย่างรองเท้าอ่ะวันนั้นโอ้โหแต่เสียดาย
แล้ว แม่เองค่ะลูก
เพลงใหม่เราได้ต้องเลือกกันแน่ ว้าวนางเอกมาแล้วใช่นะได้เป็นนางเอกใน EP นี้ ไม่ได้ น้องแกมเป็นนางเอก เป็นอีกหนึ่งคนที่ แกมน้อยมาแล้วบ่าวโสดมาแล้วค่ะ มาน่าจะมาครบแล้วค่ะ ทุกคน
น้องมาถึงทุกคนแล้ว
น่าจะเหลือแบบพี่ทีมแดนที่มีบางคนที่เขาไปตรวจสุขภาพ
นะครับ แล้วก็อะไรนะ
เอาโอ้โหคือจำชื่อกันไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้จริงๆชื่ออะไรนะลูก
น้องสแตมป์ค่ะ โอ้โหหนูเสียใจมาก
เหรอ
หนูเสีย
เล่นอันนี้น้องซีแกรมที่เขายังลูก
น้องลีโอกับน้องสแตมติดกันมากใช่ไหม
ตื่นเต้นไหมรอบนี้รู้สึกว่าอลังการมาก
เหมือนเดิม
จริง
หนูไม่ตื่นเต้น
หนูตื่นเต้นทุก EP เลยเอาดี
จริงไหม แต่ว่ารอบนี้เห็นฉากแล้วจริง
ๆ ใช่ใช่เห็นฉากที่เขาโพสต์ในเพจใช่อะ
อลังการมาก
ไอเบนมาหอกับมากินรถเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาแล้วใช่พี่ชอบมาแล้วค่ะกุมารน้อยหิวข้าวเร็ว แก้มหิวข้าวไหมกินข้าวยัง กินแล้วเนาะ เฮียน้อยนะ โอ๊ยหนูว่ามันจะไม่เปิดตัวแล้ว แกไม่เดี๋ยวโดนปรับ
ขอบคุณพี่สุอเมริกาแล้วก็พี่เจเกาหลีนะครับที่เลย
พี่บอลมายางแกม พี่บอลยังไม่มา
มีน้ำหวานมีอาหารต่างๆน้องมาอยู่กันหมดแล้ว
เตรียมตัวทำเลยเพิ่มมาเลยค่ะ
ในห้องเหลือจะคน ผมมาแล้วน้องอาร์ตก็มาแล้วนะครับสวัสดีน้องอาร์ตด้วยโอ้ยหวานเสียงเล่นเสียงโอ้ยคนขาว
EP 41เพลงในละคร มีเพลงแต่งใหม่ด้วยนะคะทุกคน ไลฟ์ต่อ